สวัสดีครับ กะ มาพ้อกับ ไร่แตงไทยคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ มีงานอยู่ครับ30เที่ยวแต่ว่ามันหาดินบ่ทันได้นะครับ บ้านผมขายเที่ยว300นะครับแล่น3โล อันนี้ก็ เชื่อว่า หลายๆคนเคยมีความฝันนะครับ อยากมีรถ แมคโครรถดำนะครับหลายๆคนนะครับ ผมก็คือกันนะครับ แต่ว่า มาฟังแล้วก็ นั่นนะครับ เมื่อวานนี่ผม3มื้อมัน3มื้อ4มื้อ4มื้อผมไปเฮ็ดงานมานะครับ หักนั่นหักนี่แล้ว เหลือ12,000หนึ่งครับตกมื้อละ 4,000 อยู่ครับ อันนี้คนขับบ่ได้จ้างเด้ครับ อันนี้ก็เป็นรายการเนาะเที่ยว เป็นค่าเที่ยวค่าหยังไปไรครับหม่องละ3หม่องละ2หม่องละนั่นครับเล็มเที่ยวนะครับ หลังจากที่ ไปนะครับออกการออกงานมา เติมน้ำมันไป นะครับ ก็เหลือมื้อละ 4,000 เนาะครับ งานมันน้อยเนาะ รถดำรถแมคโครมันได้ท่ารถดำเนาะครับ ก็ พอได้ใช้เนาะครับ 4,000 ปกติครับมันก็คันมันงานเต็มมื้อมันก็ตกมื้อละหมื่นกว่าพู้นล่ะครับอันนี้มันก็ เก็บท่าดึงงานดึงเกมดึงหยังไปนำเนาะครับ ไปไล่เที่ยวลงเที่ยวในบ้านเที่ยวเสียครับบาดนี้ รถดำไล่เต็มครับ แมคโครเป็นผู้ไปเก็บเงินมาบ่ครบครับบาดนี้ เก็บเงินมากับนายหน้าบ่ครบ รถดำไปลงกะจักผู้ใดเป็นแนวใดครับบาดนี้ จักผมสิเป็น วางเลยเนาะครับเขาดากไอ้ขวางครับเขาดากแมคโครเนาะครับ ถ้ามันหลุดกันเที่ยวสองเที่ยวก็บ่เป็นหยังครับผมจกจ่ายนะครับ คันสิฮอดเป็น10นี่ผมจับหารเลยครับรถมีจักคันสมมุติว่ารถแล่น4คันเนาะ ผมก็หักเลยครับคันละ2เที่ยวครับ ถ้ามัน3เที่ยว4เที่ยว มันก็พอไคนะครับอันนี้มันเสียประมาณ14เที่ยวนะครับไปแล่นเมื่อวาน2มื้อ3มื้อนี่ เที่ยวเสียครับ ก็จักผู้ใดกินผู้ใดแหน่นะครับก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอยู่นำกันก็ ผู้ใดเห็นแก่ตัวก็กินเถ้าแก่มันก็แม่นอยู่ครับแมคโครได้หลายมันก็แม่นอยู่ครับ รายจ่ายนี่ก็เทิงซื้อข้าวกินเทิงนั่นตั้งแต่ ค่ากับข้าวนี่ ตกไปมื้อละ ผมขนาดเลี้ยงแต่ข้าวเที่ยง เอ้ยข้าวเช้าเนาะข้าวเช้าพร้อม เช้ากับเที่ยงนะเพราะว่าแลงเขากลับบ้านเนาะรถดำ กับคนขับ อันนี้ก็คนขับรถหกล้อเขาขับซอยก็ให้เขาไปนะครับ ธรรมดาก็จ่ายให้เขาก็จ้างเขาขับมื้อละ800ก็ให้มันขับให้มื้อละ500นะครับเพราะว่าเจ้าของก็ไปขับรถดำให้มันเนาะ หักแล้วก็เหลือ12,000ครับ แล้วก็ค่าเหล้าค่าเบียร์ค่านายหน้าก็หักไป ก็พอได้นั่นครับพอได้ป่นเนาะ มันก็บ่ได้เต็มบาทเต็มหน่วยคือขุดสากับม้างป่าปานใดเนาะครับก็ถึงม้างป่าม้างป่าก็เป็นหยังครับป่าก็น้อยเดียวหนึ่งนะครับม้างป่า เหลือบาท มึงเนี่ยนับเที่ยวซะหลวงมึงไง
ลงใช้
ฮะ
ลงใช้
มึงได้เที่ยวมึงนับของมึงมึงด้วย
อันนี้ดิ10กว่าเที่ยวนึงนี่ล่ะ
ได้บาท อันนี้ก็สิได้120อันนี้ได้เที่ยวนี่ทั้งนอกนี่ได้เที่ยวนี่
นั่นหรอ
4 8 10 120 220
เนี่ย
เส้นเบียร์เฒ่าแก่อีกต่างหากมึงอ่ะกวนตีน
อ่ะรถลูกพี่ติดเนาะ
ลูกพี่ติดเหี้ยเอาไปโจมไว้มึงอ่ะบอกให้แล่นมาแล่น แล่นไปทั่วทีบย้ายมันย้ายเข้าซาก
เนี่ยเขาสากสี
ก็ด่าหมดบ้านครับ อันนี้คือปัญหานะครับคือเฮารับปากบอกนึงต้องลงให้เพิ่นมันแล้วก่อนนะครับ อันนี้มันพากันมาลงทั่วทีบครับมองที่รับงานไว้บ่ได้ลงครับ บาดนี้เจอลูกค้า
ก็ย้อนเจ้าละ
เยี่ยมจัดครับเขาว่าจ่ายเงินครับบาดนี้เขาหักคอไว้บาดนี้ กะว่าสิไปใส่ไล่เขาไว้สูนี่ มึงถอนมาแว่นคันนี้ไปใส่คันพุ่นเด้อ
เอาอีกแล้ว
อัดกระบีคันพุ่นเดี๋ยวเอาไปเทศงานเลยคันพุ่น
ไม่ใช่นะสี
อ้าวสิพาไปหรือไม่มีงานหรือไหม
น้ำมันไป
เออสิพาไปมากบ้านล่ะ กินข้าวไป พอได้กินข้าวไปกินข้าวเอาไปหั่นเงินทอนน่ะเดี๋ยวอีเก็บเคลียร์ให้ กินข้าวกินน้ำกัน อันนี้ก็หมอแบตถอดออกนะครับลูกละ4,800ผมเนี่ยนี่ครับสองลูกนี่แต่ว่าบ่ทันมีเงินซื้อ จนครับ ก็ น้ำมันก็หมดแล้วครับ บ่ได้ตามปกติผมเติมน้ำมันนี่ผมเติมยามเข้าบ้านเข้าหยังนี่ผมเติมไว้เทื่อละเต็มถังเต็มถังนะครับเพราะว่า ยามเราออกงานเรายังบ่ได้แล่นหาน้ำมันเนาะบ่ได้หาเงินทุนไปเติมน้ำมันเนาะครับ อันนี้น้ำมันก็ต้องสำรองกับรถดำรถหยังให้นะครับ เพราะว่า ใช้ทุนหลายนะครับ นี่แหละครับปัญหาก็คือเที่ยวเสียจะรับได้บ่สองอะ กินข้าวกินน้ำนะครับเลี้ยงลูกน้อง อันนี้ก็ หาค่านั้นค่านี้แล้วก็เหลือสัก4,000นี่แหละครับแมคโคร ก็มันเหลือน้อยเนาะครับ ถือว่าน้อยเลยครับ ธรรมดาเฮ็ด2มื้อก็แล้วเนาะครับเงิน12,000หาค่าเดียวครับแต่ว่ามันบ่มีงานเนาะมันก็เรียกบ่ได้นะครับ แมคโครมันได้ยืนท่ารถดำนะครับนี่แหละครับปัญหาหนึ่งครับ แล้วก็มาเว้ากับเรื่องรถไถนะครับเกรดบ่ดีจงกองเกรดไว้เกรดบ่งามเขาก็บ่จ่ายเงินอีกครับบัดนี้ นะครับคันงานหมู่ใหญ่เที่ยวนี้แหละครับตัวปัญหาครับคันงานแปลงมันว่าปานใดหรอกครับงานแปลงนี่ เนี่ยเอาเดี๋ยวเนี่ยข่อย3เที่ยวเนี่ยเอาเดี๋ยวเนี่ยด่วนๆเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย3เที่ยวเนี่ยเนี่ย2เที่ยวเนี่ย ก็สิประมาณนี้นะครับด่วนข่อยฟ้าวด่วน3เที่ยว2เที่ยว โอ้ยว่ามันเที่ยวเอาเป็นร้อยครับ อันหมู่ยากนี่ยากน้ำเที่ยวน้อยนี่แหละครับเที่ยวน้อยเที่ยวซอยน้อยน้อยน้ำลงน้ำบ้านนะครับ สายไฟทางแคบกำแพงครับ เนี่ยซ้ำนี่แหละครับ ฟังไว้ครับปัญหาครับ เนี่ยซ้ำนี่แหละเอาซ้ำนี่เที่ยวว่าหลายเฒ่าแก่นี่คันแล่นแถวให้บ้านผมว่าเที่ยวเสียไปครับ ร้อยทั้งร้อยครับเที่ยวเสียครับ มันบ่มีผู้ใดกล้าเอาคือผมหรอกครับ ไปถามมึงโลดเที่ยวเสียครับ เนี่ยเจ้าไปลงไสเนี่ย จากไหนหนาเก็บเงินมาได้จากคือมันรถเก็บมา แต่ว่ามาไล่เงินนำแมคโครแมคโครรับเต็มๆนะครับคือรับผิดชอบเต็มๆนะครับฟังผมไว้นะครับ คือมีอย่างนี้คือแมคโครรับเต็มๆหมดแล้วครับ นี่เที่ยวเสียเที่ยวแถมนี่ก็ต้องตกให้ลูกน้องนะครับตกให้ซุ้มรถหกล้อนะครับ ก็แถมเข้าไปสั่นละครับก็บ่ได้ว่าครับอันเลี้ยงแถมนี่ครับว่าแต่บอกนะครับเพราะว่าคันแถมเพิ่นเด้อเที่ยวนั้นก็แล้วไป อันเที่ยวมันเสียนี่ล่ะหม้องมันสิผิดกันนะครับ <laughs> ผมบ่ได้ซีเรียสดอกแต่ว่าก็ความหมายก็ก็เคลียร์มันถูกใจกันอยู่นำกันเนาะครับ ก็ไปลุยงานมาบ่ทันล้าง รถไถเกียรบ่ดีเกียรบ่เรียบ ก็บ่ได้นะครับบ่ได้กินเงินเขานะครับต้องเคลียร์ทางเขาไปเอานะครับ เพื่อสิได้เงินเขานะครับในเงินในบ้านเนาะ ครับ บริหารแบบใดน้ำมันยามมื้อเช้าก็ต้องไปเอามาครับผมต้องไปเอามาแต่ตี 5นะครับน้ำมัน